วันนี้ทาง Holysai ของเรานะครับมากับหูฟัง In-Ear Monitor ที่เรียกว่าเป็นงานละเอียดของแท้เลยครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นส่วนของ Driver นะครับที่เป็นแบบ ห้า Driver แบบ one Dynamic บวก โฟร์ บี เอ มีแม่เหล็ก support ทั้งด้านในและด้านนอก การออกแบบหูฟังเนี่ยใช้ความละเอียดระดับทางการแพทย์ในกระบวนการพิมพ์ สาม ดี สำหรับตัวหูฟังเลยนะครับ ซึ่งความแม่นยำของเขาเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตรครับทุกคนคือมันต่ำมากๆเลยครับที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยผมมากับหูฟังตัวไหนครับ วันนี้มากับหูฟัง FiiO Jade Audio เจ เอช ไฟว์ ครับ นี่แค่เรียกน้ำย่อยแค่นั้นนะครับ จะเจ๋งขนาดไหนลองไปชมพร้อมๆกันกับ FiiO Jade Audio เจ เอช ไฟว์ นะฮะ จุดเด่นอย่างแรกเลยนะครับ หูฟังตัวนี้เป็นหูฟัง ห้า Driver นะครับ One Dynamic บวก โฟร์ บี เอ ดีไซน์แบบ สาม ทางครับทุกคน ซึ่ง Driver ของเขาเนี่ยเป็นแบบ Dynamic แบบคาร์บอน สิบ มิลลิเมตรครับ Driver ที่ใช้คาร์บอนเป็นวัสดุเนี่ยนะครับจะสามารถส่งสัญญาณได้อย่างรวดเร็วครับ และทำให้ความผิดเพี้ยนของเสียงเนี่ยลดลงนั่นเองนะครับตัว Driver Dynamic ของตัว เจ เอช ไฟว์ เนี่ยจะมีเอกลักษณ์นะครับ คือเขาเป็นแบบ Dual Layer นะครับ เป็นแบบ สอง ชั้น ควบคุมการหน่วงทั้งด้านในและด้านนอกของตัว Driver ครับ ทำให้ควบคุมการไหลของอากาศได้แม่นยำมากๆ ส่งผลทำให้การบิดเบือนของเสียงเนี่ยนะครับลดลงและช่วยให้ Diaphragm เนี่ยเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระมากขึ้นครับ ผลลัพธ์ที่ได้จากสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยนะครับ ก็คือเสียงเบสเนี่ยจะขยายตัวออกไปได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง นี่เป็นจุดเด่นของเขานะฮะสำหรับ FiiO เจ เอช ไฟว์ เนี่ยนะครับได้รับการออกแบบและการติดตั้งวงจรแม่เหล็ก magnetic ทั้งภายในและภายนอกอีกด้วยนะครับทำให้เพิ่มความหนาแน่นของสนามแม่เหล็กรอบคอยเสียงได้อย่างมากนะครับส่งผลให้ตัวหูฟังเนี่ยมีกำลังมากขึ้นเพื่อให้ได้เสียงที่หนักแน่นยิ่งขึ้น รวมถึงการตอบสนองที่ดีขึ้นด้วยนะครับซึ่งตัวแม่เหล็กที่เขาใช้เนี่ยจะเป็น Neodymium เอ็น ห้าสิบสอง ครับพร้อม Magnetic Flux หนึ่งจุดห้า ที ครับทำให้มั่นใจได้เลยว่าสนามแม่เหล็กของเขาเนี่ยจะสม่ำเสมอแน่นอนนะฮะ เพื่อให้แน่ใจว่า Driver Dynamic ทำงานได้ดีนะครับ ทีมพัฒนาของทาง FiiO เนี่ยได้ออกแบบจาก In-Ear Monitor Hybrid ระดับ High End อย่างรุ่น เอฟ เอช เก้า แล้วก็ เอฟ เอช เจ็ด นะครับ เป็น Driver บี เอ แบบกำหนดเอง ที่รองรับความถี่กลางและสูงได้ทำให้ Driver บี เอ ของตัวหูฟังเนี่ยได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษเลยสำหรับหูฟังตัวนี้พร้อมกับ Driver Dynamic ของเขานะครับให้เสียงสะท้อนสูงสุดอยู่ที่ สองจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ ครับ ซึ่งเกิดขึ้นเป็นความถี่เสียงสะท้อนที่เกิดจากรูปร่างของหูของมนุษย์นั่นเองนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับจะช่วยให้มั่นใจได้ว่าการเปลี่ยนระหว่าง driver ต่างๆเนี่ยเหมาะสมกับรูปร่างของหูมนุษย์ด้วยนะครับ เรียกว่าเป็นงานละเอียดจริงๆนะครับสำหรับส่วนนี้นะฮะเพื่อให้ได้เสียงที่ดีขึ้นและความสบายมากขึ้นนะครับ ตัวหูฟังทำจากเรซินเกรดที่ใช้กับทางการแพทย์อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับ ซึ่งผ่านการพิมพ์ ดี แอล พี สาม ดี ที่มีความแม่นยำสูงมากๆครับ กระบวนการพิมพ์ สาม ดี ที่มีความแม่นยำสูงเนี่ยละเอียดในระดับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตรนะครับ คือมันน้อยมากๆครับทุกคน ซึ่งเป็นค่าที่ละเอียดจริงๆ ช่วยให้มั่นใจได้ว่าหูฟังตัวนี้ถูกสร้างขึ้นอย่างสม่ำเสมอทุก unit นะครับและเรซินเกรดทางการแพทย์เนี่ยช่วยให้ เจ เอช ไฟว์ เนี่ยมีความทนทานและทนต่อแรงกระแทกมากๆ ทำให้อายุการใช้งานเนี่ยยาวนานอีกด้วยนะฮะ สำหรับหูฟัง เจ เอช ไฟว์ เนี่ยนะครับได้รับการออกแบบให้เป็น In-Ear Monitor ที่มีราคาไม่แพงนะครับอยู่ใน rate กลางๆ ซึ่งไม่เพียงแต่ให้เสียงที่ยอดเยี่ยมนะครับแต่ยังแสดงถึงความเจ๋งในเรื่องของคุณภาพอีกด้วยง่ายๆ ก็คือราคาถูกและมีคุณภาพนั่นแหละนะครับสายของเขาก็เป็นจุดเด่นนะครับในส่วนของ เจ เอช ไฟว์ เนี่ยจะมีสายทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบสอง เส้น ซึ่งมันละเอียดมากๆนะครับสายเล็กนิดเดียวนะแต่มี สามร้อยเก้าสิบสอง เส้นนะครับซึ่งสายไฟแต่ละเส้นเนี่ยมีฉนวนแยกจากกันนะครับแล้วสายทั้งหมดเนี่ยเป็นแบบ Litz ป้องกันคราบออกไซด์คราบเขียวทำให้ตัวสายเนี่ยเสื่อมได้ยากกว่าปกตินะครับแล้วสายของเขาเนี่ยเป็นแบบถอดออกได้นะครับขนาดอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด มิลลิเมตรเป็นแบบ สอง พินนะฮะ สีที่วางขายในท้องตลาดตอนนี้จะมีสีเงินแล้วก็สีดำนะครับพร้อมการรับประกันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ปีเต็มจากทาง FiiO ครับตามเงื่อนไขการรับประกันนะฮะและนี่คือส่วนตัวสเปคของเขานะครับสำหรับใครอยากจะอ่านตัวสเปคแบบละเอียดสามารถกด pause และดูรายละเอียดก่อนได้นะครับเรามาเริ่มตั้งแต่ตัวกล่องเขาก่อนเลยนะครับนี่น่าจะเป็นตัวแรกนะครับที่ให้กล่องใส่เหมือนกระจกมาให้ในตัวกล่องด้วยนะครับเพื่อใส่ตัวหูฟังและเก็บอุปกรณ์นะครับสิ่งที่เขามีมาให้ก็จะมีตัวหูฟังครับซิลิโคนสองชุดครับพร้อมคู่มือการใช้งานนะฮะ ดีไซน์การออกแบบรูปร่างตัวหูฟังกันก่อนเลยนะครับก็จะมีความหรูหรามากๆครับเป็นหูฟังแบบ In-Ear Monitor ครับคือทาง FiiO เนี่ยออกแบบตัวหูฟังตัวนี้มาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับซึ่งตัวสีเขาก็จะมีความโดดเด่นนะครับทั้งด้านในและด้านนอกเลยนะฮะและในส่วนของด้านนอกเนี่ยจะเคลือบสีอีกสีหนึ่งนะครับทำให้มีดีไซน์ที่โดดเด่นมากๆสำหรับหูฟังตัวนี้นะฮะในส่วนของตัวโลโก้ของเขานะครับตัวนี้จะมีตัวโลโก้ FiiO มาให้นะครับในส่วนของด้านนอกตัวหูฟังสำหรับส่วนของไมโครโฟนตัวนี้จะไม่มีมาให้นะครับไม่ได้ support ไมโครโฟนมาให้ทุกคนสามารถซื้อสาย เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ ที่รองรับไมค์มาเพื่อใช้งานไมโครโฟนแทนได้เลยนะครับข้อมูล driver ของเขาเป็นยังไงครับขนาดของเขาอยู่ที่ สิบมิลลิเมตรอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับเป็นแบบ One Dynamic บวก โฟร์ บี เอ นะครับดีไซน์แบบ สาม ทางขนาดอยู่ที่ สิบมิลลิเมตรแบบคาร์บอนซึ่งจะทำให้ส่งสัญญาณได้อย่างรวดเร็วและทำให้ความผิดเพี้ยนเนี่ยลดลงอีกด้วยนะครับพอร์ตการใช้งานของเขาตัวนี้พอร์ตหลักๆในการเสียบใช้งานจะเป็น สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับต่อมาคือส่วนของวัสดุของเขานะครับตัววัสดุหลักเนี่ยด้านนอกของหูฟังเป็นแบบแมกนีเซียมอลลอยครับที่ทนทานแต่น้ำหนักเบาครับซึ่งผ่านกระบวนการหลายอย่างมากๆนะครับเช่นการหล่อด้วยของเหลวการชุบด้วยกระจกไฟฟ้าและการขัดด้วยมือโอ้โหคือมันละเอียดจริงๆใช่ไหมทุกคนคือฟังขั้นตอนก็เยอะแล้วใช่ไหมครับเรียกว่าผ่านกระบวนการพอสมควรเลยทำให้ได้ In-Ear Monitor ที่แสดงออกถึงคุณภาพมากๆนะครับน้ำหนักของหูฟังแต่ละข้างเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดหก กรัมเท่านั้นนะครับไม่รวมตัวสายโดยเฉลี่ยนะฮะและตัวสายของเขาเนี่ยเป็นจุดเด่นมากๆตัวสายของเขาเนี่ยทำจากสายทองแดงชุบเงินที่มีความบริสุทธิ์สูงนะครับลวด สิบสี่ เส้นเนี่ยจะถูกบิดเป็นเกลียวเล็กๆครับและเกลียวเล็กๆอีกเจ็ดเส้นจะรวมกันเป็นเกลียวใหญ่หนึ่งเส้นครับแค่นั้นไม่พอเขาจะเอาสายใหญ่สี่เส้นเนี่ยมามัดรวมกันอีกทำให้รวมๆแล้วตัว เจ เอช ไฟว์ เนี่ยนะครับจะมีสายไฟแบบละเอียดสุดๆเลยอยู่ที่ สาม ร้อยเก้าสิบสอง เส้น ซึ่งมันละเอียดมากๆนะครับสายไฟแต่ละเส้นเนี่ยจะมีฉนวนแยกจากกันและเป็นแบบถักลิสต์ครับอย่างที่ผมบอกไปนะฮะซึ่งจะเพิ่มพื้นที่นำไฟฟ้าและปรับปรุงรายละเอียดเสียงความถี่สูงครับแล้วตัวสายเคเบิลของเขาเป็นแบบถอดออกได้ครับขนาดอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด มิลลิเมตรเป็นแบบ สอง พินครับมีรูปทรงเป็นแบบข้อศอกนะครับและสายเคเบิลสามารถพันรอบหูตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อประสบการณ์การฟังที่สบายขึ้นได้ด้วยนะฮะแล้วตัวสายเนี่ยช่วยรองรับการอัปเกรดในอนาคตอีกด้วยนะครับไม่ต้องกังวลสำหรับเรื่องนี้นะฮะ ในส่วนของการ test กันบ้างนะครับหลังจากการ test เนี่ยเสียงแต่ละเสียงย่านเสียงเป็นยังไงบ้างครับส่วนของความถี่ต่ำครับมีความเต็มมากๆแบบ ultra bass เลยครับซึ่งเสียงนี้เป็นจุดเด่นของหูฟังตัวนี้เลยนะครับด้วยความที่ไดอะแฟรมของเขาเป็นแบบคาร์บอนครับทำให้เสียงเนี่ยขับออกมาได้เต็มประสิทธิภาพแบบไม่มีผิดเพี้ยนอย่างที่ทางแบรนด์บอกไว้เลยนะครับ ในส่วนของเสียงกลางนะครับถือว่าอยู่ในระดับกลางๆไม่โดดเด่นมากนะครับ balance ค่อนข้างมีความกลางพอสมควรนะครับที่ฟังชัดสุดๆเลยเนี่ยคือเสียง voice ครับสำหรับโทนเสียงกลางนะฮะต่อมาคือเสียงสูงนะครับเสียงสูงมีความโปร่งและสะอาดเป็นธรรมชาติมากๆครับจากการ test กับเพลงที่เป็นเพลงบรรเลงโดยเฉพาะนะครับแบบไม่มีเสียงร้องเลยนะครับก็ทำออกมาได้น่าประทับใจมากๆให้รายละเอียดเสียงเครื่องดนตรีครบทุกชิ้นครับต่อมาในส่วนของ instrument นะครับเวทีเสียงของเขาเนี่ยมีความใหญ่มากขึ้นพอสมควรนะครับสัมผัสได้เลยนะครับสำหรับระยะห่างของด้านหลังกับด้านหน้าเนี่ยมันไกลขึ้นนะครับระยะห่างระหว่างตำแหน่งระบุได้ชัดเจนมากๆสามารถใช้งานได้กับวงดนตรีทุกประเภทเลยครับทั้งวงมาตรฐานหรือวงออเคสตราก็ตามนะฮะในส่วนของเสียงร้องกันบ้างครับตรงนี้เนี่ยมีความชัดเจนทั้งชายและหญิงครับโดยเฉพาะเสียงร้องผู้ชายเนี่ยมีความทุ้มหนาครับและเสียงร้องผู้หญิงเนี่ยมีความเต็มของเสียงกลางค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับแล้วเขาจะให้โทนเสียงสูงที่ไม่รบกวนจนเกินไปนะครับทำให้เสียงสูงเนี่ยออกมาพอดีมากๆนะครับสำหรับเสียงร้องนะฮะรีวิวการสวมใส่กันบ้างนะครับตัวหูฟังเนี่ยเก็บเสียงได้ดีมากๆนะครับไม่มีเสียงรบกวนหรือว่าเสียง noise จากข้างนอกเข้ามารบกวนเลยนะครับใส่แล้วเก็บเสียงได้ดีมากๆนะครับซึ่งจริงอย่างที่ทางแบรนด์เขาระบุมาเลยคือจุดเด่นเนี่ยคืองานละเอียดนะครับเน้นให้ใส่แล้วใส่สบายใช้งานได้ยาวๆสำหรับหูฟังตัวนี้แล้วน้ำหนักเนี่ยก็ไม่ได้เยอะนะครับหน้าตาเอาจริงๆอาจจะดูใหญ่นะแต่พอใส่แล้วเนี่ยมันเข้ากับหูได้แบบพอดีมากๆมีซิลิโคนแถมมาให้ด้วยถ้าขนาดหูเนี่ยใส่แล้วไม่โอเคก็สามารถปรับเปลี่ยนตัวซิลิโคนได้นะครับราคาของหูฟังตัวนี้อยู่ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบ บาทครับทุกสีราคาเท่ากันหมดนะครับถ้ามองหาหูฟังที่มีความละเอียดสูงๆเนี่ยในราคากลางๆไม่แพงจนเกินไปและคุ้มค่าคุ้มราคาหูฟังตัวนี้เรียกว่าตอบโจทย์ทั้งหมดเลยดีกว่านะครับทั้งสเปคการใช้งานความละเอียดความละเมียดละไมของตัวหูฟังที่ใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆทั้งตัวเสียงและตัววัสดุนะครับอีกทั้งยังมีการใส่รายละเอียดทั้งภายในและก็ภายนอกอีกด้วยนะฮะสำหรับใครที่สนใจสินค้าจากทาง Holysai ของเราสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เข้าไปเลือกสินค้ากันได้เต็มที่สุดท้ายอย่าลืมนะครับกด Subscribe ให้ทาง Holysai ของเราด้วยขอบคุณสำหรับการรับชมครับ